ระทึกไฟไหม้รถปอผู้โดยสาร 30 ชีวิตหนีตาย
ผู้ใช้รถเมล์โดยสารปรับอากาศปอ 522 รังสิตอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อ 3 ทุ่มที่ผ่านมา
ทำไมคะ
ไฟลุกไหม้รถเมล์ปอคันนี้ครับขณะที่จอดอยู่ห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ถนนงามวงวาน
อุ้ย เป็นรถไฟเลย
รถนี้วิ่งจากรังสิตนะครับเขาต้องขึ้นทางด่วนมาใช่ไหมครับเลยธรรมศาสตร์มานิดนึงนะครับก็มาลงตรงที่บริเวณถนนงามวงวานนะครับก็ลงมาตรงนี้ขณะที่จอดปรากฏว่า นะครับโชเฟอร์คือนะครับคนอำนาจบังยูซบแล้วก็พนักงานเก็บเงินค่าโดยสารนะครับได้ยินเสียงบริเวณด้านหลังว่าอย่างนั้นนะครับล้อด้านหลังดังขึ้นระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม รีบบอกผู้โดยสารนะครับลงจากรถหนีด่วน ปรากฏว่าทุกคนนะครับประมาณสัก30 คนนะครับรีบหนีแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้รับบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่านผู้ชมเห็นได้ไหมครับดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มมันลุกไหม้ไปโน่นครับสายสื่อสารข้างบนด้วย
เออระเบิดค่ะ โม
รวมทั้งอย่างอื่นด้วยนะครับเสียหายประมาณสัก50 เมตรนี่นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตื่นเต้นครับเพราะว่าถังแก๊ส NGV อยู่หลังรถอีก9ถังแต่ยังโชคดีนะครับดับไปทันประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ทรัพย์สินเสียหายหมดแล้วครับรถเมล์นี่นะแต่ผู้โดยสารนะครับก็คือว่าปลอดภัยบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนี่ก็ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบได้นะครับนี่นะต้องรอสืบสวนกันต่อไปอีกครับ
ค่ะ อุ้ยก็ยังดีนะคะที่ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเป็นอะไรมากมายนะคะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง